สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องโตเกียวมิวสิก FC เช่นเดิมนะคะ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศหลังเลิกงาน ที่โรงเหล้าแสงจันทร์ศรีนครินทร์แอดจะพาไปชมบรรยากาศหลังเลิกงานนะคะ FC คึกคักมาก มาขอถ่ายรูปกับศิลปินแต่ละคนนะคะ ส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี้โดนลุมค่ะ คนต่อแถวยาวมากเลย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะ ก่อนไปฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กับช่องโตเกียวมิวสิก FC ของเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมวันนี้บรรยากาศเลิกงานครับผม ครับผม
เตรียมกล้องเลยค่ะเตรียมกล้องเลย
บรรยากาศหลังเลิกงานครับพี่ๆครับ ประมาณหนึ่งแดนเซอร์ศิลปินเฮาครับผม ชินจังครับ แม่แซม สวัสดีครับสวัสดีตอน เลิกงานครับผมนอนไปเนาะพี่น้อง มาบ้านเนี่ยนอนกับทักทายกันได้ครับผม FC ก็ ต่อแถวครับผม ครับผมไม่นอนน้องสแตม แฟนคลับโตเกียวมิวสิกครับทุกๆคน รอดต้องรอด บรรยากาศครับผม ครับผม
มาหาฉันแต่ว่าเสร็จสิ้นจัง
ก็มาเห็นเสือแม่มีเองก็มาเห็นเสือแม่
ฉันเสียงจากที่นี่
คุณแม่ได้ถ่ายแล้วคุณแม่ ได้ถ่ายทุกคนครับนี่ครับตวิทย์ครับผม วันนี้ FC พี่วิทย์ก็ได้ของกินมาเยอะมากวันนี้เยอะมากครับผมเยอะทุกวัน ขอบคุณครับขอบคุณ FC พี่วิทย์นะครับ
นะครับขอบคุณแม่ FC นะครับด้อมนะครับตวิทย์ก็ทุกด้อมเลยนะครับ ก็แบ่งเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนได้แบบว่ากินด้วยกันนะครับ
นี่พี่ โอเค อย่ากินเยอะนะ
ไม่กินเยอะ <laughs> กินชิ้นเดียว
เดี๋ยวหุ่นไม่มีซิกแพค
อย่างละหนึ่งอย่าง
พี่ว่าพี่กีตาร์ครับพ่อเมื่อยครับผมมวนครับ ได้ยินเสียงเพลงกับเศร้าเมื่อยแล้วครับพี่น้อง นี่น้องบอลครับผม พี่แบมแบมแมนครับผมนี่ก็พี่แม็กซ์สลันครับเนี่ยแต่หน่อยพี่แม็ก แล้วก็คู่ชินจังกับยุข้างนอกครับผม FC กำลังเลย ต่อคิวครับผมครับ ต้องต่อคิวครับถ้าไม่ต่อคิวก็คือว่าแล้วไง ครับผม ต้องชอบทักทายหน่อย
สวัสดีนะครับผมวันนี้แบบสนุกมากวันนี้แบบ enjoy มากคือป่วยอยู่ร่างกายไม่ได้100%แต่ว่าใจ100%มากครับวันนี้
แก้ว
happy มากครับวันนี้ happy มากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็ งานหน้าเจอกันครับ
ใช่ไหมครับ สนุกมากครับวันนี้สคริปต์ไม่ <laughs> มวนกรุ๊ปครับสคริปต์ไม่ครับผม หน่อเดี๋ยวพาไปเบิ้ง บ้านครูชินจังครับผมอยู่พาไปเบิ้งบ้านครูชินจัง นี่วันนี้ FC บ้านฮักครูชินจังเยอะมากครับผม ครับผม สคริปต์ก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับพี่น้องแต่ว่าเขาก็ใส่สคริปต์บางวันบางอะไรครับแล้วแต่สถานการณ์ครับผม พอถ้าเขามีวันหยุดเขาก็ได้สคริปต์ใหม่ครับผมก็จะมีเพลงใหม่ๆมาส่วนมากงานเขาสิมีทุกมือครับบ่ค่อยจะมีเวลาได้พากันซ้อมครับผม ส <laughs> งสาร FC มาที่วางจันเนาะครับ โอ้ยมาท่าน2 นาทีบัวลอยเลย <laughs> ต้องมาใหม่ครับผมต้องมาใหม่ ต้องมาใหม่อีกรอบครับนี่ครับ กำลังออกมาเรื่อยๆครับผม บรรยากาศแต่ละบันครับน้องอาร์ตแอดมินอาร์ตอยู่ใส่เนาะบัน อาร์ตน่าจะ เปลี่ยนชุดครับผมนี่พี่กี แล้วก็ บรรยากาศนี่พี่แม็กซ์สลันเนื้อหอมมากครับผม มันนี่ไม่ได้ความมวนความซื่นครับบ่มีความเศร้า ได้ยินเสียงเพลงกับเศร้าเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้คือเต็มครับผม เต็มเลยบรรยากาศ นี่ไงน้องอาร์ตทักทายหน่อยครับผม น้องอาร์ตก็อย่าไปถ่ายรูปกับ FC นะครับผม บรรยากาศ
ได้หมดได้หมด
มีความปลอดภัยครับจากพี่ๆกาดลงเล่าครับ นะคะเดี๋ยวพาดูน้องอาร์ตป้าพี่กีตาร์เงียแตกเงียแตกเงียแตกแล้ว
ใช่ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
พอนไม่ได้กลับนะครับพรุ่งนี้มีงานครับผม
ทางบ้านขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกๆบ้านที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับแล้วก็ซื้อบัตรเข้ามารับชมหวังว่าวันนี้โชว์ของพวกเรานะครับจะเป็นที่
มีอัดรายการ
สร้างความ
ใช่ครับสนุกมากสคริปต์ใหม่
บันเทิงให้ได้ไม่มากก็น้อย ใช่สกิลใหม่
ต้องชื่นชมลายเต้นใหม่นะพี่กีตาร์
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเมื่อกี้
เขา
FC ก็เพิ่งชมเรื่องของโชว์ไป
ใช่เราก็ต้องแบบเราไม่ค่อยมีเวลาว่างได้ซ้อมได้ปรับเปลี่ยนใหม่เนาะเพราะเรามีงานทุกวัน
ใจฟูมาก ใช่ใช่ ก็อาศัยใจใหญ่ตั้งใจต่อการที่จะทำให้ได้อย่างเดียว
ครับผม พรุ่งนี้ไม่มีงานครับแม่นนี่เนาะ มีแต่บอสมีอัดรายการ
แต่บอส ก็ให้กำลังใจบอสนะครับในวันพรุ่งนี้
หมอลำไอดอลครับผมครับเก็บเข้าพี่น้องกลับขอนแก่นสิเดผ้า บอสไปหาหมอครับเราเขาเล่าบดีครับผม เลยว่าโอ้ยอย่าได้นอนโรงพยาบาลเด้อเลยว่าน้องอาร์ตครับผม ผมเรียนไป น้องอาร์ตนี่บ้านครูชินจังนี่มาหลายแห้งเต็มหน้าเวทีเลย อากาศนี้พาไปดูน้องชอปเปอร์ครับผม ครับท่านว่างเป็นอะไรครับ ถ้ายุ่งยุ่งกับพ่อได้ไรครับผม น้องอาร์ตน้องอาร์ตประมาณนี้ครับผม น้องบอลคุณครับน้องบอลน้องบอล ครับผม ถ้าเขามีมือหยุด มือสองมือจริงๆเขากับ มีเพลงใหม่มากครับมีไล่ใหม่ไล่เต้นใหม่อย่างมากมายครับผม ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเปลี่ยนสคริปต์ เปลี่ยนครับพี่น้องแต่ว่า
พี่แจงบอกว่าทำไมตัวจริงน้องทั้งใหญ่ทั้งยาว
จริงไหม <laughs> โอเคผู้จัดการบอดีจังไดนี่
ครับผมเดี๋ยว
พาน้องๆกลับบอก
เรานี่เดินทางกลับขอนแก่นเลยครับพี่น้องครับเรื่องด้วยงานพรุ่งนี้มันเลื่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในส่วนนี้
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเห็นเดี๋ยวที่ในไทยรู้ก็มีน้องก่อน
ครับผม พี่แม็กนี่มีคนอยากเห็น
ไม่มีคนมาฉีดนี่หอมแก้มข้างละ
มา
ข้าง
ผมเก็บกองไหม
ก็แห้ง นอน น้องกำลังใจว่าอยู่เรากินก็อยากมาให้
หลายแห้งแนวกิน
เอามาเพื่อหา10 คน เต็มรถอาญาอยู่พี่น้อง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ